สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ เครื่องปรุงก็มี หมู เนื้อแดง 2 กิโล เกลือ 2 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ รสดี 3 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 2 หัวใหญ่นะคะ ผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ สูตรนี้ทำขายก็ได้ ทำกินก็ได้ กินไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ชั้นใต้ตู้เย็นนะคะ ใช้ใต้ช่องฟิต อ๋อ ลืมไปใส่โซดาครึ่งขวดด้วยค่ะ ถ้าแดดน้อยทุกคนทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้เตาถ่านค่ะ เตาถ่าน สูตรภูมิปัญญาชาวบ้าน สูตรโบราณนะคะ ทำแบบนี้หมูจะไม่มีกลิ่นค่ะ
หมูมันจะแห้งเร็ว
ลองเอาไปทำดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน เราก็จะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อสุขภาพ หมูทอดไร้น้ำมัน 10 นาทีค่ะ ออกมาสวยงามพอดีค่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ